วันนี้เราจะตั้งใจต่อไปอีก ให้มันดีกว่าเมื่อวาน ให้มันดีกว่าทุกวัน แท้จริงความดีมันมีอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่มี ความสงบมันก็มีอยู่ แต่เราระลึกไม่ได้ สติของเรายัง ไม่มีกำลังพอ ถ้าสติกำลังมีกำลังพอแล้วความดีที่มีอยู่ในตัวของเรา มีไม่น้อย ที่เรา ทำความดีมา เช่นว่าทาน <coughs> เราก็ได้ทำมาตลอด <coughs> ตั้งแต่ ปู่ย่าตายาย แต่เราถึงบิดามารดาพาทำมา พาปฏิบัติมาเข้าวัดกราบพระไหว้พระ ฟังธรรมจำศีล ทำบุญให้ทาน สร้างกุศลมาตลอด ล้วนแต่เป็นคำดีเป็นบารมีธรรม ที่จะนำความสุข มาสู่ตัวของเรา ถ้าเราระลึก นึกอยู่เสมอ ถึงความดีนั้นใจของเราก็จะปลื้มปิติ จะมีความดีมีความสุข แต่เพียงระลึกถึงความดีมันก็มีความสุขใจอยู่ เพราะฉะนั้นให้สร้างสติระลึกความดีให้มาก เราระลึกความดีเท่าไหร่ยิ่ง ห่างจากสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการละสิ่งที่ไม่ดีแล้ว ต้องเพียรพยายามระลึกถึงความดีแล้วก็กระทำความดี เพิ่มขึ้นเพื่อให้เราได้ระลึกตลอดเวลาอย่าให้ มีช่องว่าง มีแต่ความดีต่อเนื่องกันไม่มีช่องว่าง ความไม่ดีก็ไม่มีโอกาส เพราะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันเป็นข้าศึกกัน เหมือนกับความมืดกับความสว่าง ถ้าเราบำรุง <coughs> ไฟของเรา ให้ทำงานอยู่ตลอด มืดก็เกิดขึ้นไม่ได้ เข้ามาไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเราบำรุงความสว่างของเราไม่สม่ำเสมอ ความมืดมันก็เข้ามาได้ ฉันใด ความดีกับสิ่งที่ไม่ดีก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ทำความดีด้วยกายทำความดีด้วยวาจา ทำความดีด้วยใจ พร้อมทั้งสาม ทวารสามประตู ความไม่ดีมันก็จะเข้ามาทางกายนี่แหละ แต่เมื่อกายนี้เราเอาความดีไปตั้งไว้แล้วมันก็ ความไม่ดีก็ มาไม่ได้ เพราะฉะนั้นความสุข ที่เกิดขึ้นอาศัยความดีเมื่อเราระลึกขึ้นมาแล้ว เราก็มีความสุขใจสบายใจ เรามีสติระลึกสำรวม เราเดินด้วยความสำรวม นั่งด้วยความสำรวม มีสติรู้ตัว ปรารภความ สงบปรารภความวิเวก เป็นปฏิปทาของพระอริยะเจ้า เราแต่เพียงเท่านี้เราก็มีความสุข เพราะไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความ เศร้าหมองในจิตในใจ เราปฏิบัติด้วยศรัทธาความเลื่อม เลื่อมคือประภัสสรนั่นเองใสก็คือสะอาดนั่นเองเรียกว่าความเลื่อมใส ไม่มีมลทินในใจ เพราะฉะนั้นเรานั่งให้มีความสุข ทีนี้ส่วนทุกข์ ที่มีประจำ เราก็ยอมรับ ประจำขันธ์ประจำสังขาร มันก็ต้องมีอยู่อย่างนี้ถ้ามีขันธ์อันนี้ เพราะฉะนั้นทุกข์เหล่านี้พระพุทธเจ้าไม่ให้หลง ให้มีสติ คำว่าไม่หลงนั่น คือให้รู้สภาพความเป็นจริงและไม่หลง ที่ไม่หลงเพราะอะไร เพราะขันธ์นี่มันอนิจจังมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ขันธ์นี้มันทุกขังก็ต้องมีทุกข์อย่างนี้แหละ ขันธ์นี้มีอนัตตา อย่าหลงอย่าลืมว่าขันธ์นี้อนิจจังอย่าหลงอย่าลืมว่าขันธ์ นี่มีทุกขังมีอนัตตามันต้องเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นท่านจึงให้สวดชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดามันเป็นธรรมดา ทำไมจึงเป็นธรรมดาท่านเรียกว่าสามัญลักษณะ เพราะมันมีทั่วไปในสังขารในสัตว์ทั้งหลาย ไม่ใช่เฉพาะเรา เพราะฉะนั้นเราก็ไม่น้อยใจไม่เสียใจเราถือเป็นธรรมดาแล้วเราทำกิจอัน ไม่ควร จะสงสัยในเรื่องนี้แล้วเราก็มุ่งหน้าทำกิจ ของเรา ที่เราควรทำที่พระพุทธเจ้าวางไว้คือสร้างสติสร้างสมาธิความสงบความวิเวก สร้างความฉลาดในจิตในใจ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นแต่เพียงอารมณ์ ทุกข์ก็เป็นแต่เพียงอารมณ์ สุขก็เป็นแต่เพียงอารมณ์ สติก็เพียงรู้อารมณ์ จิตก็คิดนึกอารมณ์ ปรุงอารมณ์แต่งอารมณ์ ถ้าเรารู้จักเลือกอารมณ์เหล่านี้ อารมณ์ที่ ให้เกิด ความ ผ่องใสในจิตในใจมี ให้ใจเบิกบานผ่องใสมี อารมณ์ที่เกิดความกระทบกระเทือนก็มี เพราะฉะนั้นเราเลือก เรารู้จักรักษา คือการปรับตัวของเราให้มีความสุข เรารู้จักปรับตัวปรับ อารมณ์ของเรา ก็เรียกว่ามีปัญญารักษาตน เครื่องอบรม เหมือนกับเรานั่งภาวนา เราก็เข้าใจปรับปรุงนั่งก็เรียบร้อยแล้วที่นั่งก็สบายแล้วเราไม่ต้อง คิดหรอก มันไม่มีปัญหาอะไร เราระลึก คำบริกรรมก็ระลึกให้เกิดความสุข ระลึกพุทโธก็ระลึกให้เกิดความสุขไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรขัดข้องอะไร เราระลึกได้อย่าง ไม่มีอะไรขัดข้องเลย ด้วยความเลื่อมใสด้วยความพอใจว่า เราเดินเจริญรอยตามคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็มีความสุขวิเวกอย่างนี้แหละ เราก็เห็นความสุขในการกระทำของเราในการหายใจเข้าก็มีความสุขหายใจออกก็มีความสุข ในการระลึกก็มีความสุข เรียกว่ามรรคคือเป็นเครื่องแต่ง ให้ระลึกว่าเราทำที่ถูกต้องทำที่ชอบแล้ว สติเราก็ระลึกชอบ จิตเราก็รู้ชอบ ความเพียรของเราก็ ภาวนาก็เพียรชอบนะ เพียรเพื่อให้เกิดความสงบเพื่อให้เกิดความสุขความผ่องใสสะอาด เพียรให้เกิดความสงบเท่ากับเราเพียรออกจากความไม่สงบ ให้ห่างไกลจากความไม่สงบให้ห่างไกลจากทุกข์นั่นเอง เราเพียรรู้ความจริงก็กำจัดความหลง ที่เราไม่เคยรู้ความจริง ความจริง ในขันธ์ในธาตุที่พระพุทธเจ้า วางหลักไว้ ความสุขที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ รักษากายรักษาวาจาก็เป็นความจริง เรียกว่าสัมมากัมมันโตเป็นอริยสัจในองค์มรรค รักษากาย กายของเราก็ ไม่ได้ สร้างเวรสร้างภัยให้ใคร เดือดร้อนทั้งตัวเองทั้งคนอื่นก็สมควรที่จะได้รับความสุขรับความ ผ่องใส ทั้งจิตใจด้วยเพราะจิตใจเป็นเครื่องกำกับ ในการกระทำ ของร่างกาย วาจา ก็เป็นของความจริงของวาจาเป็นอริยสัจเรียกสัมมาวาจา เราก็ได้ ปฏิบัติตั้งอยู่ในอริยสัจ เวลาพูดเราก็พูดแต่สิ่งที่ชอบที่ประโยชน์เป็นประโยชน์เรียกว่าวาจาชอบ สิ่งที่ไม่ชอบเราไม่ ได้สนใจไม่ได้เก็บเข้ามา ให้มีขึ้นเกิดขึ้นในวาจา นี่วาจาเราก็มีความสุข ความสุขก็คือความไม่มีโทษไม่มีภัยนี่เอง สัมมาอาชีโวความเป็นอยู่เลี้ยงชีพ เราก็เลี้ยงโดยชอบ ถูกต้อง ได้มาโดยชอบใช้สอยโดยชอบโดยการปฏิบัติชอบ อันนี้ก็เราระลึกขึ้นมาเราก็ได้ทำชอบตามพระพุทธเจ้า ตามคำสอนของพระองค์เราก็มี ความสุขในเรื่องนี้ เมื่อเราดูมรรคประกอบไปด้วยองค์แปดแล้ว ล้วนจะเป็นทางให้เกิด ความสงบและความสุข เกิดความเห็นตรงให้ถูกต้อง ควบคุมกายควบคุมวาจาควบคุมจิตใจนี่เอง ให้จิตใจเดินไปตามทางของอริยะ พระอริยะคือพระพุทธเจ้า เมื่อระลึกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเราก็มีความสุขที่เรานับว่าโชคดี ที่เราได้มีโอกาสคนกี่ล้านไม่มีโอกาสเหมือนกับเรา มัวเมาไปกระทบกระเทือนหาความเศร้าหมองหาความ ขุ่นมัวในตัวของเราเองไม่ค่อยจะรู้ตัวเองไม่มีโอกาสได้ดู หนทางของพระอริยะ เหมือนกับเรา ไม่มีโอกาสที่จะได้เดินตามทางพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้า ซึ่งเป็นทางอันประเสริฐ พระพุทธเจ้าว่าบรรดาทางทั้งหลายทุกทาง ทางคืออริยมรรคประกอบไปด้วยองค์แปดเป็นทางอันเลิศอันประเสริฐ กว่าบรรดาทางทั้งหลายที่เดิน ไม่ว่าไปไหนๆ เพราะเหตุใดเพราะทางอริยะประกอบไปด้วยองค์แปดนี่ เป็นทางออกจากทุกข์ออกเป็นทางที่ข้ามภพข้ามชาติ ได้ สามารถเอาชนะทางกันดารได้ ให้ได้ถึงความสุขความเจริญความสมบูรณ์บริบูรณ์นี่ เพราะฉะนั้นทางนี้จึงเป็นทางเลิศประเสริฐบรรดาทางทั้งหลาย มรรคอริยมรรคเป็นทาง พระอริยะเจ้าทุกพระองค์ ท่านไม่ไปทางอื่นเลย ท่านเดินไปทางนี้ทางนั้น พระพุทธเจ้าก็ดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดี พระอริยสงสาวกของพระพุทธเจ้าก็ดีล้วนจะท่านเดินไปทางนี้ทางนั้น ได้ความราบรื่นได้ความ ผ่องใสได้ความสุขเป็นทางที่ไม่มีภัยไม่มีความ เศร้าโศกความเสียใจความแห้งแล้งใจทุกข์ใจ เมื่อเราเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เราทั้งหลายควรได้ความ ปิติปราโมทย์ในจิตในใจที่เราได้มีโอกาสมาประพฤติมาปฏิบัติ ไม่ใช่จะได้ง่ายๆแต่มันเป็นของง่ายแต่มันดู มันยากสำหรับบุคคลที่ไม่มีโอกาสบุคคลที่ไม่มีศรัทธา บุคคลที่ไม่เข้าใจ การที่เราทั้งหลายได้มีศรัทธาบังเกิดขึ้นโดยไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครมาโดยความเลื่อมใสโดยมาความพอใจ ปฏิบัติโดยความเลื่อมใสปฏิบัติโดยความพอใจ ปฏิบัติโดย ศรัทธาของเรา เสียสละ โดยความเลื่อมใสความพอใจ ตัดทางอื่น ที่สะดวกสบายกว่านี้ ทำให้ลุ่มหลง เราตัดความลุ่มหลงได้ มาเดินตามทางพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราควรได้ความสงบในอิริยาบถทั้งสี่ควรได้ความผ่องใส แล้วได้ความสุขจากสติระลึกความดีเสียก่อน เมื่อสติมีกำลังมากเข้ามากเข้าก็คอยอบรมจิตใจให้ได้ ความสงบความสุขเพิ่มขึ้นอีกได้ความสุขที่ละเอียดมั่นคงขึ้นอีก จากสมาธิ เราก็เริ่มได้ความสุขได้ศรัทธาตั้งแต่เราเริ่มปฏิบัติเริ่ม นี่เราก็มองเห็นแล้วความดีที่มีอยู่ในตัวของเรา เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจว่าเราปฏิบัติไม่ได้อะไร เราทำจิตใจด้วยความพอใจเรียกว่าฉันทะความพอใจความสงบความสุข ในการกระทำในการปฏิบัติ ที่ไม่มีโทษไม่มีภัยนี่เองจะได้พ้นจากโทษจากภัยได้ความสุข เมื่อจิตใจของเรามีอารมณ์ละเอียดแล้วมันก็รับความสุขเหล่านี้ได้ทั้งหมด มันไม่มองเห็นไปอย่างอื่น ทุกเคลื่อนไหวล้วนแต่เป็นไปเพื่อความสุขทั้งนั้น ได้เสวยความสุขทั้งนั้น เพราะอะไรเพราะเรานั่งด้วยศีลนอนด้วยศีลเดินด้วยศีลมีศีลตลอดเวลามีสติมี การอบรมจิตอยู่ตลอดเวลา จิตของเราตั้งแน่วแน่ล้วนแต่เป็นกุศลจิตตลอดเวลา ไปอยู่ที่ไหนได้บำเพ็ญกุศลตลอดอย่างนี้ ในสถานที่ไหนนอกจากสถานที่พระพุทธเจ้า พระองค์ อนุญาตให้มีสำนักปฏิบัติ นี่เป็นสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นปฏิปทาพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นด้วยบุญด้วยกุศลบารมีของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยบุญกุศลของเราในแถวนี้ด้วยจึงได้มีสำนักอยู่ที่นี้ที่อื่นเขาอยากได้ เขาอยากมีแต่เขาก็ไม่มีไม่ได้ อยากหาโอกาสก็ไม่มีโอกาสเหมือนกับเรา เรามีโอกาสอย่างนี้ควรแสดงความยินดีควรเห็น อานิสงส์ควรเห็นประโยชน์แล้วก็นั่งให้มีความสงบให้มีความ สุข ไม่ควรจะไปหาความสุขที่อื่น ไม่ควรจะคิดไปที่อื่นให้สุขอยู่ตรงนี้แหละ ตรงจิตตรงสติของเรานี่แหละ ที่ประรบทำความเพียรปฏิบัติอยู่นี่ความสุขอยู่ตรงนี้เอาให้ดูความสุขของเราบำรุง ให้งอกงามขึ้นเหมือนกับผลไม้ที่บำรุงให้โตขึ้นโตขึ้นสุกเหลืองก็หอม